นอนเลยเหรอ อืม อืมอ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไอ้กรณ์ ระวังหลัง ไม่ใช่แค่ข้างหลังมึงแล้ว ข้างหลังกูด้วยเนี่ย ข้างหลังกูด้วยเนี่ย
เข้าโอ้โห
เขาอยู่ด้วยกัน
น้องฟ้าน้องเขียวด้วย
เออ
น้องฟ้าน้องเขียวเออน้องนี่น้องฟ้าน้องเขียว
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้กรณ์ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เอ็งใส่เสื้อสีดำใช่ไหม
เออผมใส่เสื้อสีดำ
เอ็งใส่เสื้อสีดำ
อือฮึ อะไร ผมมองไม่เห็นกระจกเลย
เอ็งใส่เสื้อสีดำ
ใช่
เอ้า แล้ว